ดังเลยจ้างหมอลำพร้อมบักสังวาน
บู
สิบ่ลุย
๊ย
ขอปูไว้แล้ว
ขอไปแล้ว เฮ็ดฉลองพร้อม อาจารย์เฮานี่จัดให้200,000ไปเลย
บู๊ย คักแต่ว่า
ตัวใดบัดนี้
อาจารย์ผมเนาะ
ตัวใดบัดนี้
เอาหวัดดีครับคุณตาหวัดดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการนะครับ
สวัสดีครับคุณตา
ให้ถืออ่ะ
ท่านผู้ชม
บ่ถือบ่ได้นี่บ่ได้เฮ็ดนี่ เรียกออกมานี่ซื้อมาแล้วนี่
ซื้อมาแล้วว่าบ่ต้องโชว์บอกก็ได้บอกแต่ตัวก็ได้
โอ้ ท่านบ่เชื่อกัน
ลอตเตอรี่บ่ลอตเตอรี่บ่พี่
ลอตเตอรี่
โอ้มา
มันบ่ผิดหลวงดอกนี่
ลอตเตอรี่ตัวยังว่าเสียว
ตัวไหนคุณพ่อ
สมเบิ่ง
12 ล้าน
กันว่าบ่เชื่อ
ซื้อมาแล้วพี่น้องบาทเนี่ย
ความจริงวะ
งวดที่แล้วเดี๋ยวให้ถามนะอันอาตางวดที่แล้วถึกตัวไหนก่อนครับ
200
อุ้ยถึก 200
ถือ 200
ซื้อของร้อย
โอ
นั่นล่ะลอตเตอ้รี่ซื้อ
จั
ยเลขท้าย
กใบครับจักใบ
สองใบ
สองใบ
โอ้ ท้ายสามตัว
80,000โอ้8,000
8,000บ่ธรรมดา
อันนี้
โทษไปซื้อจังไหนยังซื้อถือคักถือแม่แท้
ว้ย เรียกความฝันเนาะ
ฝันติครับงวดที่ผ่านมา
ฝันนี่
ฝัน
ฝันว่าอ้ายเอาเงินมาให้3,000 ข่อยบ่เอาหลายปานนั้นดอกอ้ายว่าซั่นดอกข่อยเป็นหนี้เจ้าหลาย
ครับ
เอาขึ้นไป1,000ข่อยสิเอา2,000เท่านั้นในความฝัน
ในความฝันน่ะ
แม่น
ยิ่งมัดเดียวเลย
ยิ่งมาเดียว200คู่เดียวถือความ
ถือพร้อม
มันต้องถือหน่อย นี่บอกตรงๆบ่หน่อยจังไดมันหน่อยมันบ่ถึงหมื่น
บ่หน่อยดอกบ่หน่อย 8,000 เนาะ
มันบ่ถึงหมื่น
เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งบ่บัดนี้พ่อ
เกี่ยวรางวัลที่หนึ่ง
แต่ว่างวดนี้นี่รางวัลที่หนึ่งเลยเห็นบ่
เอา
บาทนี้ขอถามแน่ เลขชุดนี้ได้มาแต่ไสคุณตา
ไปซื้ออยู่หน้าธ.ก.ส.
เลขชุดเนี่ย
เออบ้านดงปอเขามาขาย
ฝันบ่ครับ
บ่แล้วฝันแล้วยกให้ไปซื้อนี่
โอ้
พันบ้างไหนคุณพ่อ
ฝันมาจังไหนบอกให้ฟังแน่
ว่าบักฤทธิ์มันสิไปเฮียนบักฤทธิ์บักฤทธิ์มันตายแล้วแม่นบ่น้องจานพ่วง
ครับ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 
สิไปเฮ็ดแนวกินอยู่เฮียนมัน
ครับ
พี่น้องกัน
โอ้เป็นพี่น้องกัน
เออ ในความฝัน
โอ้ตาลิดตาลิด
ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก
มันลาบปลาคอ
ลาบปลาดุกสู้กินสมบัครับหรือจังไหนครับ
แต่ว่าที่ลาบปลาดุกสู้กินเป็นกุ๊ก ในความฝัน
โอ้ ตานี่เป็นกุ๊ก
แม่น
โอ้ยตาบอกภาษาอังกฤษผมตัวนี้กุ๊ก
ปลาตาย มันที่เป็นศูนย์ตัวปลาสันดอก
ปลาตาย
ยิ่งเสีย80เห็นบ่
โอ้แมนครับครับ 80
จานไว้แล้วจักใบพ่อ
สองใบสี่ใบ
โอ
สองคู่
้
เอาคือมี7 หาน้ำครับ
อันนี้มันใบน้อย ซุ้มน้อยแต่ละใบ
75นี่ได้มาแต่ไสครับ75
พอเจงเขา
เก่งเอาเป็นเลขเก่งก็มีเลขฝันก็มี
แมน
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลไปได้อยึดหนาท่อกสอนบ่ครับ
แมน
โอ้ยฝันก็เด็ดคักเนาะ
เด็ดบ่
เด็ดเด็ดเด็ดฝันเด็ด
80ติพ่อ
มาบ้านกลับมา
เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนว่าท่านได้เบิ่งคักเด้
ที่ เบิ้งกับเบิ้งตัว
หาใบคุณตัวนี่คู่บานี่อยู่นี่
เจ็ดใบบุญตัวก็นับเบิ้งก็คักในเป็นหยัง
หืม
4 5 6 7
12 ล้านเด้น่ะ
โอ้วันธรรมดาตัวนี้ไหม อันนี้สองใบว่าสันครูบา
เฮ็ดหนัก นั่นน่ะคู่ละ 12 ล้านนี่
12 ล้าน
โอ
อยากให้จัดหนักตัวนี้ละ
้
รางวัลใหญ่
โอ้โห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 
อันนั้น6 ล้านอย่างละหก
ไม่ใช่ธรรมดา
บ่ได้เลี้ยงหมูขันมันถือกันมันย่อยเฮ็ดหยังก็บ่พอเงิน6 ล้าน
มันได้หน่อยอันบ่ครูบา
ได้น้อยบ่เต็มที่
6 ล้านนี่หน่อยบ่พ่อ
ฮะ
6 ล้านนี่หน่อย
น้อย
ต้อง12เนาะ
12ที่เฮ็ดหยังมันก็พอเฮ็ด
อืม
เปิดใจกว้าง สายบุญ บ่เบี้ยวบ่จ่าย
เอานี่เด้อพี่น้องอันนี้ คุณตาเพิ่น จัดมาแล้วครับเลขฝัน เลขฝันเพิ่น คันมักชอบตามคุณตาก็จัดตามคุณตาได้เด้อครับ มี75กับ80แล้วก็08ครับ75 80 08เป็นเลขฝันบ่คุณตาเอาย้ำความฝันให้พี่น้องฟังอีกแน่ว่าฝันว่าจังไดครับ
ฝันวางสั่นละ
อยากฟังอีก
ฝันว่าบักฤทธิ์ตาย สิมาทำกับเขาเฮียนบักฤทธิ์ บักฤทธิ์หัวหน้าละม่ง
โอ้ครับครับ
ที่ขายกินน่ะ
ครับ ได้กินไปบาดนี่
บ่ให้ได้กินเลยหุงเบียก่อน บ่ให้กินเลยหุงเบียก่อน
บ่ท่านได้กิน แต่ว่าในใจนี่คิดว่า แม่นแล้วแม่นบ่ครับในใจ
แม่นแล้ว คนตายมันสิเป็นหยังมันก็เป็นศูนย์แม่นบ่
มันสิ ครับ
ตายแต่โดนเหรอ แต่ยีใส่ศูนย์ล้วนแล้ว
ตีใส่ 0 80เลยบ่ครับ
80 ปลาดุกเนี่ยเป็น8ลาบปลาดุก
ปลาดุกเป็น8
ตีใส่80
80มองกงเลย
ม่งก้งเลย
บาทนี้75ได้มาแต่ไสครับ 75
เจ็ดหาเลยม่งโอ้เจ็ดหาเดา
โอ้เลขเดา
เลขเดาดิ
คือเดา
คุณพ่อเบิ่งลอตเตอรี่ไหมคุณพ่อ
ว่ามันเลขที่ออกกัน วันนั้นแหม่วันนั้นวันพุธ มันบ่แม่น
มันออกวันพฤหัส
พฤหัสมันบ่แม่นบ่ถือดอกอันนั้นอันเดา
08และ75
มันสิถือก80บ่พ่อ
มันสิถือ80อยู่เลย
มั่นใจ
มัน
อันมีเลขเดานำมาท่าน
นั่นอาจารย์ก็ว่ามีศูนย์
บ่แม่นเข่าแล้วบอกพ่อ
มึงเผากันได้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องใช่ไหม
เนาะ 12 ล้านเนาะ
เมื่อ12 ล้าน
บุ้ย
มาหารถ
สิได้เฮ็ดได้สร้างพระใหญ่บัดนี้นะพ่อเนาะ
โอ้ยจี้หงซื้อถวายเพิ่น
บุ้ยลูกหลานเอาขออนุโมทนาเด้อพ่อ
อืม
นี่มีตัวใดนะพ่อ
75 7
อันนี้เท่านั้นละ เพราะว่านี่
นี่80บ่ครับตัวนี้ตัวนี้
80 80 2ใบนี่ละนั่นดิ
80ครับตัวใดอีกคุณพ่อ
เพราะนี่แหละชุ่มนั่นบ่มี
80นะครับเนาะ
ตัวเน้นตัวนักน่ะ80แม่นบ่พ่อ
แมนแมน
80กับ75บ่พอ
75บ่เอา
เอาตัวไหนครับ
เอา80อย่างเดียว
80ตัวเดียว
ตัวเดียว
เม็ดเดียว
เน้นเน้น
เน้นๆเลยคู่นี่
กลับบ่พอ
บ่มีกลับ
ว้าย
ตะเลิดเลย
ตัวเดียวเจ๋งๆกันเนาะพ่อเนาะ
เก่งๆเลยตามลอตเตอรี่เลย
บ่มีกลับ
บ่มีกลับบ่มีปิ้น
คุณพ่อเรามั่นใจอย่างคักเลย
มันใจจักเปอร์เซ็นต์พอ
เป็น200 300พุ่นแหล้วจะค่อยทึ่น
บ่
บ่มีกี่ตัวกันเด้อความฝัน
80บ่ต้องกลับ
บ่กลับแม่มแหล้วยิ่งไปเลย ได้เสียไปเลย
โอ้โหโหเพิ่นมีกระสุนแล้วเนาะ
พี่พอได้ยืมให้เอาเงินพอตู้ถือเลขแล้วซื้อ
เออ ถือ200
200
เข้าท่าเข้าท่า
<laughs> หน่อยว่าตัวละ
อุ้ยค่อยเก็บไปพ่อ บัดนี้ละ
ถามมึงดูเขตนี่มันมีผู้ถือกินซี่นี่ล่ะ
เนาะ
แต่ว่ามันนั่นของเพิ่นก็บ่ถือ <laughs> มีแต่พ่อถือผู้เดียว
มาอยู่วัดนี่บ่พ่อเลยฝันแม่น
เออมาอยู่วัดนี่แหละฝันแม่น
75บ่เอาติครูบา
บ่
บ่มัก
บ่นักเลง
บ่เกิม
ละว่า 80ตัวเดียวว่าซั่น
บ่นักเลง
แต่ถึงตัวเดียวยิ่งตัวเดียว
80 08 ก็บ่เอาอีก
ห้ามกลับพร้อมแล้วว่า
ห้ามกลับยิ่งเลย
08ก็บ่เอา
บ่
เอาแต่80
80อย่างเดียว
โอ้ยเรามันใจคักมันใจแน่
สิไปใส่ฟ้าวจัก
อยากน้ำตัวละแต่น้ำกิน
เดี๋ยวนั่งนะพ่อเดี๋ยวเอาน้ำ
นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวตาเอมาให้
เอาจัดมาดูน้ำ
มาหากิน
นั่งนั่งนั่งตาเอเสียมาให้
มา
เออ
อาจารย์ในห้องจัดให้200,000
ควรนะ
อุ้ย
บ่ทีมเล่าดิ
สาธุอนุโมทนาแล้วพอได้
สปอร์ต
โอ้ยโมทนาโลดอาจารย์เฮาบ่ทีม ตู้นี่รับรองเฮาบ่ทีมคนของตู้เนาะ งวดหน้าก็สิให้เพิ่นอีก เพิ่นบ่ให้ได้
ขอให้อีพ่อได้12 ล้านอีหลีเด้อ
เออ ให้พ่อได้ด้วย
ทำบุญใหญ่ๆ
ให้ได้ทำบุญให้ดังเลย
พาเพิ่นไปบนไปบากับปู่ด้วย
เพิ่นนี่เป็นผู้บอกให้
ตัวไหนก็พ่อ
อันนี้ล่ะตัว 80 นี่ล่ะท้ายมัน
80 บ่ต้องกลับ
บ่กลับแล้วเนาะ
12 ล้านบ่พ่อ
เอา 12 ล้าน เจ๋งๆ
80
ขอเบิ่งลอตเตอรี่ในสามตัวมันเป็นตัวใด
ห้า ห้า
580
580 ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมันตัวไหนวะ เบิ้ง เบิ้งจาน
580
อยากได้กระเป๋าตังค์กูบาทเนี่ยนะ
780 ตัวหนึ่ง นี่ นั่น
580 กับ 780 เนาะ
แม่น
โอ้ ตัวหลักสามเราเข้าท้ายดิ
นี่ดิ
5 กับ 7
โอ้ย เย็นแล้วไปมาห่มใหม่ว่ะ อยากนอนในบาท
นั่งอยู่สิเย็นๆ
โอ้ย เย็นดีเว้ย
ยามกลางคืนคือสิบ่ฮ้อนเนาะ
ครับ บาทนี่
นี่ละ ตัวนี้ละ
เด็ด
ฮ้อนอยู่
เด็ด
แต่มานอนข้างนอกเลยเราเดินไปเห็นออกไป
เอาไปเด็ดได้จาน ขอนี่ ของวดนี่
เอา สาธุ สาธุ
อยากกินยางมนุษย์
โอ้ย
จัดให้ ให้มันถึก ใจสปอร์ต โอเค ใจสปอร์ตเด้อบาทนี่ ให้เป็นเศรษฐีคนใหม่ดู
เอามาถือให้
สู้ตัวเลขเพราะว่า
ห้ามกลับ ไป
ครับ
ตรงๆ รถ แล้วไป
พ่อมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ 200-300 พุ้นแล้ว
โอ้ย 200-300 500 พอดีนะพ่อเนาะ
500 พุ้นแล้ว
500 พอดี
2 กับ 3 เป็น 5 พอดี
80 580
500 พอดี